ก็อต-ริชชี่โมเมนต์ขับรถรับส่งแฟน หลายคนเห็นแล้วเขินเลย เป็นความบังเอิญเจอเมื่อก็อต-ริชชี่โมเมนต์รับส่งแฟน หลายคนเห็นแล้วแอบเขินไปด้วย คลั่งรักไม่แผ่วเลยจริงๆ เปิดตัวเป็นคู่รักที่น่ารักและลงตัวมากสำหรับคู่ของก็อต อิทธิพัทธ์และริชชี่ อรเณศ พร้อมทั้งเผยเส้นทางรัก เริ่มสนิทกันจากการเล่นละครด้วยกัน ฝ่ายก็อตเริ่มสานสัมพันธ์ก่อนด้วยการเดินหน้าจีบ แบบที่ริชชี่ไม่รู้ตัว จนกระทั่งค่อยๆเผยไปเรื่อย จนสุดท้ายเมื่อมั่นใจแล้วก็อตจึงได้ประกาศผ่าน IG ว่ากำลังคบกับริชชี่ในฐานะแฟนกัน จากนั้นภาพน่ารักน่ารักของก็อตและริชชี่ออกสื่อมาให้เห็นกันอยู่บ่อยๆ ทั้งจากการร่วมงานกัน และภาพจากคนรอบข้างของทั้งคู่ที่บอกเลยว่าเป็นภาพที่หลายคนเห็นแล้วต่างฟินกันไปเลย ล่าสุดก็อต-ริชชี่กับโมเมนต์ที่หลายคนเห็นแล้วต่างเขินจนตัวบิดไปเลย เป็นภาพของก็อตขับรถเบนซ์คันหรู และมีริชชี่นั่งเคียงข้าง บอกเลยว่าเป็นโมเมนต์การรับส่งแฟนที่น่ารักและหวานสุดๆ